สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ที่นี่ร้าน
เดี๋ยวตักข้าวก่อนนี่เขาตักข้าวนะตักข้าว
ไปดูเขาตักข้าว
นี่ตักข้าวตักข้าว
โบโบ
กินข้าวกินข้าวตักข้าวโอ้โหร้อนร้อนโอ้โห
โบ
โอ้ดูควันควันควัน
ข้าวอยู่ในนี้เหรอ โอ้โห
ไปถ่ายใกล้ๆดิ
เอาไป
ฮะ
ถ่ายใกล้ๆดิ
กินข้าวกินข้าว
เออได้อยู่
นี่ข้าวก็อยู่ในตู้นะพี่น้อง
ตู้น่าจะร้อนมากเลยนะ มาดูเนี่ยแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ เกิมเกิมเกิม
เติม
โอเค บาบา เกิมบาแล้วก็
โอเค อ่ะเดี๋ยวเรา
ตักเองแซ่บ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 
ตักเองเนาะ
น้องบอกว่าแซ่บแซ่บแซ่บ
โอเค
ไปสอง
โอ้ว้าว
เจ็บแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่า
นี่ก็เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านก็ถ่ายรูปนะถ่ายรูปด้วย
เก็บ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 
เอาปอนตักเอาแนวตักไปได้
อ้าวเดี๋ยวเหรอ
แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมตักเองใช่ไหม
อ่ะเอาหมูไปก้อนๆน่ะ
อร่อยเหรอ
เออนั่นแหละ
กินข้าวเด้อ ไป
เอาหมูเหรอ
เออนั่นแหละ
แล้วก็เป็นเหมือนบุฟเฟ่ต์แล้วตักเองตักกินเองได้
เอาอะไรอีก
อีกอันนึงเอามาอีกอันนึง
เออ เป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะ
อะไรอีก
โอ้โหแล้วแต่จะคิดนะ
แล้วก็ตัวนี้นี่
นี่นะ
50,000
ตัวนี้แหละ
ขอบใจหลายเลยครับเอิญเลยอ่ะไปเดี๋ยวเรา
นี่นะแม่เจ้าของร้านแบบน่ารักมากเลย
อะไรอีก
สั่งไป
อะไรอีกเหรอโอ้โหทำไมมันอยู่ไกลยังเลย
เอาพะโล้
จะเอออันนี้แหละ โอเค
นี่เหรอ เอามาใกล้ๆดิ
นะหมู
เอามาเลย
แล้วคิดแล้วก็คิดเป็นจานว่าจานเท่าไหร่
เอาเย็น
ไอ้จาน
เอาตัวนี้ทีนี้ตัวเนี้ย
อันนั้น
ได้อะ
ให้เขาตักให้ โอเค
ว่า เอาตัวนู้นให้หน่อยนะปอน
อุ้ยลูกค้ามาเยอะ
ตัวไหน
ตัวข้างๆอ่ะข้างๆที่ปอนตักอ่ะเป็นกระดูกอ่ะ
นั่นแล้วก็โต๊ะฝู โต๊ะฝูแล้วก็
เก็บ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 
แคบๆโดนแกล้งอยู่ตลอดเวลา
แจ๊บ นะครับเจ้าของร้านแซวนะผมมาแซว
แคบ แซว
นั่นเหรอ
อันนั้นน่ะ
ตัวนั้นแหละโอเค
ไปนู่น ครับ นี่เขาก็ตัก
โอเค โอเคพอแล้ว
โอ้เนี่ยผักนี้
โอ้ โอ้ผัก
ผักต้ม
ต้มเนาะนี่ ก็มี
เออ
อะไรหลายๆอย่างวันนี้ มันเยอะกว่าเมื่อวานเนาะ
เยอะกว่าวันนั้นเราเพิ่งมาถึงไงเราเพิ่งเปิด
อู้สวย
แล้ว
โอ้โห
โอ
ขาส้วย
ลูกค้าสวย งามเนาะงามหลายเนาะโอเคพอแล้วของฉันพอแล้ว
อยากได้ผักอ่ะ
พอแล้วเดี๋ยว
เอาผักได้ไหม
นี่
เอาเงินไม่เท่าไหร่เนี่ยเบาเยี่ยวเนี่ย
อ่ะเอา เลย
ฮะ
เบาเยี่ยวเนี่ย อันเนี้ย มันเนี่ยนะ
โอ้ หา
จำบา
อืม
หมื่น 13,000
อ๋อคนละ
ไอ้ 130,000ไปเดี๋ยวเราไป
130,000 อ๋อ
อยากได้ผักอะทำไง
เดี๋ยวได้มาขอไปเลยขอหยิบไปเลย
ก็หนีไป
หยิบใส่อะไร
เนี่ย ที่ไปเลยเดี๋ยวให้รอเปิ้นหนีบก่อนป๊าดโถให้สาวงามเปิ้นหนีบไปก่อน
Cả ba cái chị. Mình sẽ cho mâm
เอาไปก่อนเนอะ
Cô không nói chuyện nhỉ?
ดู อ่ะ ตอนนั้นก่อนฮะ
อันนี้เหมือนจะเป็นผักดองนะ
อืม
หรือว่าผัก
เอออันนี้หยิบไปเลยอ่ะผมไปขอนั่งก่อน อู้ เอ้าทำไมวันนี้มันมีโบเขา จองหรือเปล่า
ไม่จองไม่จอง
ไม่มีจองเนาะโอเค อ่าดูนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะ
ไป นั่งตรงนั้น
โอเค
นี่ เดี๋ยว
3 คน100,300เขาบอก
เห็นตัว
เนี่ย พอดี ดู
นี่มันติดไอ้ลูกตุ้มอยู่นะนี่
ไม่เป็นไรอันนี้นะ
ตัวนะ
ชัวร์
โอเคไป
ก็จะมีนั่นนึงนะ เพราะว่า
มาแล้ว
มันจะ
มาแล้วเราได้กินข้าวแล้วนะครับพี่น้อง
ของ โอเค ได้กินข้าวกินเข่า
ได้กินเข่า กินเข่า
คั่วไม่ใช่
เบอร์เดย์เข่าครัว
ไหนบอกว่าจะกินข้าวคั่ว
มะนาวเขาก็มี
เก็บไหนนะ
คือไม่มีข้าวคั่วเนาะ
ไม่มีก็จริงๆมันมีนะเมืองนี้มีเขาครัว
อืมก็น่าจะไป
แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปถึงสักที
หมู่บ้านเขาอะ
ใช่
หมู่บ้านนู้น
มาแล้วน้ำซุปมาแล้ว
อ่ะอืม
อืม อืม
เอา
แกง
อืม มันหมดแล้ว มันหมดแกง
แกงเธอ
น้ำซุปไงก็แกงนะเขาก็พยายามพูด ให้ภาษาบ้านเรา
แกงอ๋อ น้ำซุปเนี่ยเขาพยายามอยากเข้า
อยากเล่าภาษาลาวให้เราแบบว่าแกงขนมแกง
สื่อสารให้รู้เรื่อง อยาก พูดแกงเลยนะก็เลยแกง
แปลว่าน้ำซุปบ้านเขาเรียกว่าแกง
วันนี้ขออนุญาตนิดนึงเด้อขออนุญาตโฆษณาให้เขาหน่อย น้ำพริกทูน่า ปลาอะไรไม่รู้
ของอะไรโตต้าเหรอ
ไม่รู้ของอะไร ก็เอามาช่วยชีวิตหน่อย วันนี้เรา3 คน 13อาจจะมีคนเนี้ยหายแพงกับเพื่อนอ๋อกำเอ
อันไหนิ
ญอ๋อขอบคุณครับ นี่ ใครเอาน้ำพริกไหม
ฮะ
กลัวโดนหาร ไม่หารหรอก
<laughs>
ได้น้ำพริกปลาทูโอเคเลยนะ ชีวิตฟื้นแล้ว มาเดือนมีนาก็ยังหนาวอยู่ เราก็ไม่รู้จะ ยังไง
เช้าเย็นเย็นบรรยากาศเดียวอะ
เช้าค่ำเช้าค่ำ อืม เด็ด อืม อันนี้ของเราอ่ะ คนละสี่ของเก้าน่ะแพงกว่าเพื่อน
เหรอ
อืม
แพงยังไง
นี่ไง
ใช่เหรอ
ใช่
เพราะเมื่อวานเขาก็ตังให้ผมสองอันนั่นเองอืม
เหรอ อ๋อผมเพิ่มอัน
หึ
แต่หมูเยอะ คือมันเหมือนบุฟเฟ่ต์อะ ตักเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นอ่ะ เดี๋ยวส่วนมากก็จะอยู่ที่ประมาณ เมื่อคืนเรากินน้อยแล้วเมื่อคืนนี้แค่30,000เนาะ ใช่ไหม
คนละ 30,000นะ
30,000 นั่นเมื่อคืน30,000แต่เนี้ย วันนี้พิเศษ 40,000แล้ว4 3 12บวกกับอีก100ไม่รู้ว่าอีก100เขาคิดจากตรงไหนไง ก็เลยอาจจะคิดคนไหนที่แบบว่า เยอะกว่าเขาอันนี้นึงอาจจะเพิ่ม15 บาทอะไรเงี้ย แล้วเป็นของพี่วะ
น่าจะใช่แหละ
อันนี้พี่เยอะเลยเนี่ย
เออเป็นไปได้
แต่ผมอันที่สอง
อืม ของก้าวนั่นแหละเยอะสุดเพราะว่าไม่มีผัก นี่ก็ยังมีผักนะ
ผักเขาก็คิด
อืม ผักนี่แทบกินฟรีเลย
อืม
อ๋อเมื่อกี้เห็นขอผักมา
มาแล้ว
อืม ใจเข้ากันอยู่แล้ว นี่น้องคนสวยเขาก็มากิน คนเดียว น่าสงสารจัง
คนโสดนะคนโสดนะกินคนเดียว
จริงดิ อืม เรามาเหมือนเขากำลังเปิดร้านแล้วก็เจ้าของร้านกำลังจะออกไปเที่ยวจริงๆเฮ้ยมันก็จริงๆก็เลยครับก็จะได้บ่นลูกน้องนิดนึง
ชักช้าจังเลยลูกค้ามาเต็มร้านแล้วเนี่ย
อืม เมื่อไหร่จะได้เปิดอะไรเงี้ยนะ อืม มาอุตส่าห์ไปขอน้ำปลามาไม่มีใครกินทุกคน
เย็น
อ้าวเหรอ
อันนั้นอะไรดำๆ
อืม มะเขือยาว
ไม่ใช่ตับเหรอ
อืม
นึกว่าตับ
เออ
ไม่ใช่มะเขือยาว อืม มะเขือยาวมัน โดนความร้อนมันก็จะดำอย่างนี้แหละ ดำจริงๆอืม เมื่อวานบางปอนไม่ได้กินที่หว่าร้านนี้ วันนี้โอเคปะล่ะ ได้อยู่เนาะ เมื่ออิ่มกลางวันอยู่
เมื่อวานปอกกินไหม
ไม่กิน
อ๋อถึงว่าราคาถึงเพิ่ม เอามันเพิ่มขึ้นไง
ได้
อืม วันนี้รู้สึกว่าหมูก็จะ เค็มนิดนึงมันก็เลยอร่อย
มันเรียกน้ำปลานะ น้ำปลามันที่ ดึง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 ขึ้นมา อ๋อไฟเปิดไฟเนาะ เนี่ยมันต้องอย่างนี้
อร่อย
จะไปแต่มีไฟเลยเนาะ
เต้าหู้เหรอ
เต้าหู้เนี่ย
มันไม่ใช่หมูยอ
เต้าหู้
นี่เหมือนผัดกะเพราแต่ว่าเป็นผัด
คนร้านเนี่ยเนาะยังพูดไทยแบบเรายังฟังชัดกว่าคนนั้นเนาะ
คนไหน
คนที่อยู่โรงแรมอ่ะ
อืม
โรงแรมเราฟังไม่รู้เรื่องนะ
อันนั้นไม่รู้ฟังไม่เข้าใจ
อันนี้เหมือนแบบว่า เขาพูดช้าๆด้วยไงเขาเข้าใจว่าเป็นคนลาวเขาก็เลยจะ
อืม
พูดแบบภาษาลาวใส่ แต่จริงๆเราไกลกว่านั้น
ข้ามข้ามน้ำไปอีก
ใช่ ถ้ามันยังคงมีอีก เราเป็นคนไทย นี่แหละที่เขาเรียกว่า ประเทศที่สาม คือไม่มีพรมแดนปิด หมู เค็มจริงด้วย
อันไหนเป๊ะ
หมู
อืม
หมูเนี่ย
อืม
วันนี้เรากินข้าวเยอะด้วยไงเลยรู้สึกว่ามันอิ่มเร็วมาก โอ้ต้องข้าวกินแต่ข้าวครับพี่น้อง กลับเขาจะไม่กิน ไว้ให้เมียเขากิน
ทำไมมันเหลือกลับอ่ะ
อ๋อโอเคเนาะขอจบคลิปแค่นี้แหละเดี๋ยวว่า วุ่นวาย ก็จะนั่งกินนั่งคุยกันไปนะโอเคขอบคุณจ้าครับกินอ้วนตายครับ
โอเคขอบคุณที่ติดตามครับผมโกโกไลครับผม